ได้เว้ย
โอ้ยอมเลย
ฮะ
เหาะหลายเด้อบ่ได้ยิงเลยนะ
ได้วะแถวนี้
มันมาหลายวะ
อันไม่ไผยิงฉัน
ด่าน้ำ
อ่ะไปยิงอยู่บ้านเลย
โอ้บ่ได้ยิงจากบ้านไวโพด
มันกินมากวะ
กินเมื่อปีอะ
เออ
ค่อยไปนั่งนะคันค่อยนั่งเฝ้าได้ยิงเลย
จะไปนั่งเครือวะ
ค่อยนั่งเครือพี่มาสามตัว
เครือกันเลย
ก็ไงไวโพดบ่ได้ยิง ค่อยบัดค่อยกับขึ้นไปเลาะหาอัน เมื่อกี้บาดามบาดำยิง สองตัวไล่เดียว ดำโป้งใส่แตกซ่าเลย ไปกันเลย หลายห่อหลาย
เออมื้ออื่นก็ย้ายกันอยู่แถวนี้แหละ
มื้อหอนเดียวยายเดียวอยู่มื้อน่ะ
อืม
ค่อยนะค่อยบ่เฝ้ามังปีนะคันค่อยเฝ้ามังปีเขาได้ยิงเนี่ย โอ้ ห่อหลายของห้วยนี่
อยู่ อยู่ตรงน้อง
ซ้ำ
อืม มันบ่ตายนะ
มาหลายอ่ะ
ซ้ำสองบ้านที่ได้ส่งตัวนี่แหละ
ไอ้คันค่อยมีคันค่อยได้ ค่อยใส่ปืน เก็บนี่ก็ได้ก็ได้สองสามตัวเลย ไว้โพดกองซองมันในกำลังจะยิงแล้วมันไปกำลังจะยิงแล้วมันไปนะ
อืม
ยืน
บ่ได้จักตัว
เอ้า ยิงบ่ตาย
บ่
ว่า
ตัวหนึ่งได้ไล่เอาแถวว่าก็บ่ได้
ได้ไปกันเลย
ไล่มันตกไล่เอาแถวว่าบ่ทัน
เห็นเห็นลายตัวบ่
มีแต่สองตัว
อืม อืมอันนี้เมื่อกี้นี่มั้ง
เจ้าบอกให้ค่อย เฝ้าไว้ มาก็จะทำยิงอยู่เขือ
บ่ได้ยิง
<laughs> มาสองสามตัวมานะ
บ่หยุดอ่ะ
มันบ่หยุดนะมาแล้ว มาแล้วไต่ขึ้นถึงขึ้นถึงแล้วลงมา <laughs> มันบ่จึ้งนะ
มันบ่จึ้งน่ะ
แล้วอยู่เห็นบ่ตอนค่อยได้ยินเสียงค่อยตอนค่อยย่างไปหาเจ้าบ่
ได้ฮับมันซื่อน่ะ ยินแล้วค่อยจึงย้ายบ่อน
ค่อยไป <laughs> มันตอนมักปีแล้วค่อยไปค่อยย่างค่อยจิยิงนะค่อยเหยียบเบิร์นแห้งแจดแล้วมันโดดออกมักปี เล่นไปหาเจ้าก็เลย
แล่นมาหาข้อยบ่บ่เห็น
เห็นลายบ่
เห็นแต่สองตัวแต่ ยิงบ่ตายทั้งสอง
ยิงสองบ้านบ่
บนค่อยอยู่นั่น
ฮะ
ยิงสองบ้านนั่นบ่
เออ มีแต่สองบาท
ยิงสองบาท
ก็ห้องห้องหลายอยู่แต่บ่เห็นลง
ห้อง
หลายวะอยู่พี่ก็หลายว่ามัน
ท้องดิกนี่วะ
บ่เห็นลงนะ
นี่มาหลายตัวเลย
เออ บ่เฮาเฝ้าเครือเอา เฝ้ามันไตอะ ให้ผู้หนึงรออยู่ในนี้
โละบ่ได้ยิง
เบิ่งเลาะไปเลาะมาอยู่ ยังมีตัวแม่อยู่วะ
บ่ฉันสิเฮ็ดถ้วยให้โตนะ
ช่วยกัน
แต่งถ้วยนะพี่น้อง ถ้วยกินข้าว
ปี
จาน
กิน
<laughs> นี่บนใส่น้ำแกงเนาะ แต่ก็ตัวใดเลยเพราะว่ามันมันตั้มมันบ่สิบ่พลาดเด้
สูงนะ
หึ
สูงนะ
มันบ่ได้ยิงอยู่ก่อนนี่นะ
บ่
บ่ได้ยิงอยู่กกวยวะ
บ่
ยิงใส่
ยิงกบไม้
จีใส่กกวยคือคือจะว่ามา เอา
ใส่นี้
เออใส่นั่นซื่อ
กันใส่กับกล้วยก็ใส่กับกล้วย
ๆบ่ เดี๋ยวจะยาว
มันเศร้า
อืม
กับกล้วยก็แซ่บเลย
รอมึงเนาะ รสชาติเป็นอะไร บ่ฟาดว่ะ
บ่
เอาเวลานั้นคือบ่ฟาด
เอาเอาแกนในนี่แกนอ่อนในนี่
อืม
แซ่บเลย
เขาก็เคยกินดิบอยู่แต่ว่ามันฟาด
แซ่บเลย
อืม
แซ่บไปคนละแนวแล้วเนาะเดี๋ยวเนาะ
สับเห็ด เห็ดแกงพี่น้องเนาะ แกงใส่ใบ มันมินเนาะ
ยากเนาะบ่อยู่มันบ่มี ไม้
เออต้นนั้นเนี่ยก็เล็งไว้ดนเลย เป็นโป้งใช่ไหม
ส่วนหลายพวกไปตัดเหล็กอันหลังหัวอัน มันเศร้าเสื้อน้อยเนาะ
ใบโพนมินนะพี่น้อง
มันเศร้าเสื้อน้อยบ่ขมเลยนะ
นี่ขม
ส่องไว้ก่อน
เผาเผาเห็นขมดี เห็นเขาเผา ต้มคือบ่สุบ่บ่สุขมเนาะ มันบ่พอวะ แต่คงจะ ก็มีเวลาต้มกินอีก แต่ว่าติกินนำธรรมชาตินี่ก็คักแล้ว ย้ายบ่นอนใหม่อะพี่น้องเนาะ แต่แต่มื้อวานนี่นอน อยู่เทิงเนาะถ้าย้ายลงมานอนลุ่มห้วย ไปหยัง ฮะ
เนี่ย
เออ
ซอกกะดีมามกไหม
ฮะ
ซอกอันเมื่อกี้มามกไหม มกกันเกี่ยว
ยาบ่คือว่า <laughs> บ่ได้บ่ทันแล้วติว่ากับดิบก็ได้ พี่น้องนี่ปิ้งหนูนี่เนาะ
มันตัวเทือน
อืม ล้างก็บ่หรือว่าไง
ร่างกัน
เราไหม กอดไม้ตลอดหานี่
อืม
ขึ้นถึงเนี้ย
ถึงนี่ก็ได้
<laughs> กอดไม้
ไปเลย
โตไปเลยเข้าหมอเข้า
อืม เอาไปเอากัน อืมยัง โอ้ อาหารแซ่บนะพี่น้องเนาะ
ปิ้ว
โอ้ บ่เป็นหยังบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น <laughs>
เอา บ่วงให้ดู
อืม กินข้าวพี่น้องเดี๋ยว บ่แม่นตัว อดข้าวรู้ติกระเพาะขึ้น
หืม
ตัว ไปดอกหั้นดอกนี้บ่กินข้าวติ
อืม
แม่นบ่
อืม มันหักเป็น
หมดไปแล้วนี่วันนี้
เอ้ย
ตัวบวตัวยันให้มันเป็นอันนั้นน่ะ
เนี่ย
อืม
อืม อืม ปิงหนู เอาไปเลาะยิงตอนนั้นยิงไอ้หนูละ เราไปเติม
นัว
อืม
ได้
เมื่อกี้ค่อยไป ขวา <coughs> หอด นั่ง หนูมาลี่นี่
อืม
ก็เกรมป้ามันอย่างวะเบิ่งเอ้าหนู ว่าไป เบอร์น้อยนะบ่ขม
กินข้าวเลยก็คือยังมาแซ่บอยู่ไม่ต้องยากเข้าเดี๋ยว
นั่นเลย
กินข้าวเลยก็คือว่าแซ่บมันเป็นน้ำยาเข้าบ้าง
อ๋อ นี่ค่อยก็บ่ต้องสต็อปอยู่
<laughs> คมดีเนาะ ตัวลายด้วยมัน
ก็อยากซื้อหลายกว่านี้
อืมคักมันเนาะ
บ่วง
คักแน่น บ่ได้นำ
เป็นไง
ใส่บ่งดีที่มันจะไม่ใส่
<laughs> ยาวยังยืดเลย